สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ดาจะพาไปชมวิดีโอของการนวดนะคะ นวดน้ำมัน วันนี้ดาไปนวดที่บ้านลูกค้า คุณยายมานะคะ วัย 83 ปี เป็นลูกค้าประจำที่ใจดีมากๆ ซื้อบัตรนวดดา ปีนี้หลายสิบใบมากเลย ของดาจะทำบัตรนวดนะคะ เป็นเหมือน gift voucher เหมือนว่ายิ่งคุณซื้อหลายๆครั้งเราก็จะลดราคาให้ คุณยายเนี่ยค่ะ ซื้อบัตรนวด 12 ครั้งเนี่ย ไปทั้งหมด 2 ครั้งแล้วนะคะ ภายในปีนี้ เมื่อก่อนเนี่ย ทางดาจะขับรถไปรับ แล้วก็พาคุณยายมานวดที่บ้าน หมายถึงที่ร้านดานะคะ แต่หลังจากเกิดเหตุการณ์โควิดขึ้นมา เราก็ไม่ได้ไปนวดที่บ้านคุณยาย หลังจากที่ฝรั่งเศสประกาศเลิกล็อกดาวน์ประเทศแล้ว ดาก็เลยเสนอคุณยายว่า เอาอย่างนี้ไหม ถ้าเกิดว่าฉันเอาเตียงนวด ไปไว้ที่บ้านเธอ แล้วฉันไปนวดให้เธอที่บ้าน เขาแบบ ลองดูก็ได้ แต่จริงๆแล้วเมื่อก่อนเนี่ยคุณยายจะพูดว่า ถ้ามานวดที่บ้านของฉันเนี่ย ฉันจะรู้สึกว่าฉันไม่ค่อยจะรีแลกซ์ เพราะว่าบางทีก็จะมีลูกค้า จะมี คนทำความสะอาดบ้านบ้าง คนสวนบ้างอะไร มีคนโทรมาหรืออะไรเงี้ย คุณยายก็จะไม่ค่อยจะไปให้นวดที่บ้าน แต่ครั้งเนี้ย คือเราก็เสนอว่าลองดูแล้วกัน คุณยายก็โอเค เราก็เตรียมเตียงไปนะคะ ก็เป็นเตียงนวดแบบพับได้ คือดาเนี่ยมี2เตียง เตียงเก่าเนี่ยไม่ได้ใช้ ก็เลยเอาไปไว้ที่บ้านคุณยายไปนวด ตอนแรกเนี่ยไม่ได้กะจะเอาเตียงไว้ แต่แบบเตียงมันใหญ่มาก คือขนเข้าขนออกอะไรอย่างเงี้ย ดาก็เลยถามว่า เอาเตียงไว้ที่บ้านเธอได้ไหม แล้วอาทิตย์ต่อไปฉันก็มานวด หรือว่าครั้งต่อๆไป คุณยายแกก็โอเค เราก็เลยไปนวด คือพอไปนวดแล้วอ่ะ เราก็รู้สึกว่า จากที่เราต้องคอยขับรถส่งคุณยายเนี่ย เราก็เสียเวลาเนาะ หมายถึงว่าขับไปรับ เราก็ขับกลับมานวดเสร็จ แล้วก็ขับไปส่ง แล้วก็ขับกลับมาเงี้ย มันค่อนข้างจะเปลืองเวลาของเรา ทีนี้ก็เลยลองวิธีนี้ว่า เราไปนวดที่บ้านเขา ตอนนี้ดาก็ไปนวดทุกอาทิตย์นะคะ คุณยายก็จะ เหมือนกับว่า ฉันว่างวันนี้ เธอว่างไหมอะไรเงี้ย ก็จะมีการทำกันนัดกันทุกอาทิตย์ เดี๋ยวยังไงไปดูที่วิดีโอนะคะ คือดาไม่สามารถถ่ายได้ทั้งหมด คือดาจะถ่ายแค่เป็นช็อตๆไป ให้ดูบรรยากาศว่า จริงๆแล้วการนวดเนี่ย มันก็ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ที่บ้าน แต่ดาจะเลือกลูกค้าที่เราคิดว่าถ้าเราจะต้องไปนวดที่บ้านเขา เรามีความปลอดภัยพอ ในวงเล็บ ลูกค้าผู้ชายดาไม่รับนวดนะคะ ตามบ้านต่างๆ จะรับเฉพาะกับคุณยายท่านนี้เท่านั้นที่เป็นกรณีพิเศษ ยังไงเดี๋ยวไปรับชมวิดีโอกันเลยค่ะ
Ça fait des années et des années, c'est mon kiné qui m'avait conseillé ça, il y a 25 ans. Ah oui, même plus.
Everybody shake it, baby.
Alors oui, je sais que vous êtes. Vous voyez? Ah ben j'ai fait ça pendant
Everybody shake it, baby. Baby.